C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สู่รายการ Living Life ครับ กับผมอาจารย์ life วาระ มีชูธนนะครับศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทยและในเช้าวันนี้เราอยู่ในพระวจนะคำโยบบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบหก ครับ
โยบ บทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบหก
โยบตอบว่าบ่อยครั้งที่คนอธรรมไม่ถูกลงโทษ แล้วโยบตอบว่าขอฟังถ้อยคำของข้าให้ดีและให้คำนี้ปลอบใจพวกท่านขออดทนหน่อยและข้าจะพูดและเมื่อข้าพูดแล้วก็เยาะเย้ยต่อไปเถอะ ส่วนข้านี้ข้าบ่นต่อว่ามนุษย์หรือไฉนข้าจึงไม่ควรหุนหันมองดูข้าซีและจงตกตะลึงเถิดและจงเอามือปิดปากเมื่อระลึกขึ้นมาได้ข้าก็หวาดผวาและเนื้อตัวข้าสั่นระริกไฉนพวกคนอธรรมจึงมีชีวิตอยู่เออโจรแก่เฒ่าและเจริญมีกำลังมากขึ้นลูกหลานของเขาก็ตั้งมั่นคงอยู่ต่อหน้าเขาและเชื้อสายของเขาก็อยู่ต่อหน้าต่อตาเขา เรือนของเขาก็ปลอดจากความกลัวและไม้เรียวของพระเจ้าก็ไม่อยู่บนเขาพ่อวัวของเขาผสมพันธุ์ไม่มีพลาดแม่วัวของเขาตกลูกไม่มีแท้งเขาส่งเด็กเล็กออกไปอยู่อย่างฝูงแพะแกะและเด็กๆของเขาก็เต้นรำเขาร้องเพลงประสานเสียงรำมนาและพิณเขาคู่และเปรมปรีตามเสียงปี่เขามั่งมีสีสุขตลอดวันเวลาของเขาและลงไปยังแดนคนตายอย่างสงบเขาทูลพระเจ้าว่าขอไปเสียจากเราเพราะเราไม่ปรารถนาความรู้ในทางของพระองค์ องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คืออะไรที่เราจะต้องปรนนิบัติพระองค์ถ้าเราอธิษฐานต่อพระองค์เราจะได้ประโยชน์อะไรดูเถิดความเจริญไม่ได้อยู่ในกำมือพวกเขาหรือคำปรึกษาของคนอธรรมอยู่ห่างไกลจากข้า
ในพระวจนะคำโยบบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบหก เนี่ย เป็น คำพูดที่โยบพูดตอบกับเพื่อนของเขา คือพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ เพื่อนเขามาเพื่อจะ บอกว่าโยบทำบาปและโยบทำผิดบางสิ่งบางอย่าง แต่ลองดูคำตอบของโยบด้วยกัน ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากจะ เล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ย ผมถูกสอนมาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นศิษยาภิบาล พ่อแม่ก็สอนผมแล้วก็ครูละวีก็สอนผมแล้วก็คนในคริสตจักรก็สอนผมว่า ถ้าทำดีเรา จะได้ดีใช่ไหมเราจะเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ที่เราหว่านไปอ่ะ ผมไปโรงเรียน สาธิตเกษตรตอนเช้าๆก็มีสอนคุณธรรมอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าทำดีได้ พูดสิครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ ชั่วแน่นอน คุณและผมก็ก็ก็ฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็เอ่อเราก็เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตของเราแต่ขอขอคั่นนะครับขอเหยียบเบรกนะแต่ เอ๊ะทำไมเพื่อนบางคนมันโดดเรียนมันเตะบอลมันจีบสาวมันกินเหล้ามันสูบบุหรี่แล้วทำไมมันเรียนได้เกรดเอ <laughs> ทำไมมันทำไมชีวิตมันไปได้ดีมันโอ้โหเป็นที่รักของทุกคน เอ๊ะเราลองทำตามมันดูบ้างไหม <laughs> เตะบอลจีบสาวไม่เข้าเรียนโดดเรียนทำทุกอย่างเอ๊ะทำไมเราได้ F เออทำไมชีวิตของเขามันเละ เราลองตั้งใจเรียนเอาปรากฏก็ยังไม่ได้ดีเท่าเขา วันก่อนคุยกับนักเรียนของผมโอ้นักเรียนผมขับรถดีมีเงินชีวิตดีสบายถามหนูเอ่อคุณพ่อทำอะไรอ่ะถามจริงเหอะ อ๋อคุณพ่อทำธุรกิจสีเทาครับไม่ไม่เทาอ่ะดำเลยครับคุณพ่อทำธุรกิจสีดำบอก โอ้โหหันกลับมาดูนั่งคุยกันที่โบสถ์หันกลับมาดู นี่เรารับใช้พระเจ้านะทำไมชีวิตของเรา ขับรถกระป๋องหรือว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ หรือความร่ำรวยเท่ากับหรือประสบความสำเร็จเท่ากับ คนเหล่านี้ ผมไม่รู้นะคุณเองอาจจะเคยถามคำถามนี้เวลาที่พระคัมภีร์บอกว่าสอนว่าเนี่ยเชื่อพระเจ้าเดินกับพระองค์เดี๋ยวพระเจ้าจะนำไปสู่ความดีความ ประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหม เอ๊ะแต่ทำไม เรายังกินมาม่าเรายังยากจนเรายังเดือนชนเดือนเอ๊ะทำไม ความเข้าใจของเรามันผิดอะไรหรือเปล่า คำถามของผมในเช้าวันนี้ก็คือเราจะทำยังไงกับความขัดแย้งในศาสนศาสตร์ในความสิ่งที่เราถูก สอนมาในความเชื่อของเรากับความเป็นจริงที่เราเจอในโลกใบนี้ เอาล่ะผมอยากจะตอบคำถามนี้ แล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ขณะที่เพื่อนของโยบกำลังด่าโยบบอกโยบ ดูสิเพราะคนสมัยพระคัมภีร์คนสมัยก่อนในพระคัมภีร์เดิมเขาเชื่ออย่างมั่นใจเลยว่า ถ้าคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บถ้าคุณเจอกับความซวยของชีวิตถ้าเกิดเจอกับความพังของชีวิตเป็นเพราะพระเจ้าลงโทษ แต่ว่าขณะที่เขากำลังดุด่าว่ากล่าวบอกโยบแกเก็บความบาปไว้ไม่ได้นะแกต้องสารภาพมาแกไปทำอะไรแกพูดออกมาเลยนะ โยบบอกงี้ครับ ทำไมคนชั่วยังได้ดี ทำไมทำไมคนที่ เขาเขาทำสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต ฟังฟังฟังสิ่งที่โยบพูด ทำไมคนอธรรมจึงมีชีวิต จนเฒ่าจนแก่ จำเริญขึ้นมากมายลูกหลานเขาตั้งมั่นคงอยู่ต่อหน้าเขาเชื้อสายของเขาก็อยู่ต่อหน้าต่อตาเขาเรือนของเขาก็ปลอดภัยจากความกลัวไม้เรียวของพระเจ้าก็ไม่ตกอยู่บนเขาพ่อวัวของเขาก็ผสมพันธุ์ไม่มีพลาดแม่วัวเขาก็ตกลูกไม่มีแท้ง เขาส่งเด็กเล็กออกไปอยู่เด็กเล็กก็เต้นรำร้องเพลงประสานเสียงรำมนาดูเขาสิดูชีวิตของเขาสิ เขาเป็นคนดีขนาดไหนและพระเจ้ายังลงโทษชีวิตเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากในชีวิตของโยบ คือใน ในพระคำในตอนต้นๆของโยบเลย โยบบทที่หนึ่ง บอกว่าในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โยบไม่ได้ทำบาปต่อพระองค์เลย คำถามผมคือ เราจะทำใช้ชีวิตของเราท่ามกลางความเจ็บปวดความปวดร้าวความไม่ยุติธรรมของโลกนี้ โดยที่เรายังเชื่อในความดีของพระเจ้า เป็นไปได้ไหม คำตอบคือเป็นไปได้ โยบทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ขณะที่โยบเจอความเจ็บปวดทั้งหมดที่สุดในชีวิตคุณรู้หรือเปล่าโยบโยบโดนอะไรมาบ้างอะ สัตว์ทั้งหมดทั้งมวลผลผลิตเขาถูกโจรปล้นพังทลายไปหมด ลูกของเขานะครับกี่คนครับสิบคนลูกชายเจ็ดคนลูกสาวสามคน อยู่ๆลมพายุมาจากไหนไม่รู้พัดพังทั้งบ้านตายหมดเลยในวันเดียวกัน แต่สิ่งที่โยบทำคือเขายึดในความดีของพระเจ้า เขารู้จัก พระเจ้าที่เขาเชื่อจริงๆคำถามผมในเช้านี้คือคุณรู้จักพระเจ้า ที่คุณเชื่อ จริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณรู้จักตัวตนของพระองค์ ถ้าคุณมั่นใจในความยุติธรรมความดีความสัตย์ซื่อความชอบธรรมของพระองค์ คุณจะมองความเจ็บปวดในชีวิตด้วยมุมมองที่แตกต่างกัน ฟังสิ่งที่พระเยซูพูดครับมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สี่สิบสามถึงสี่สิบห้าพระเยซูบอกว่า จงรักเพื่อนบ้านของท่านเกลียดเคยได้ยินมาใช่ไหมจงรักเพื่อนบ้านท่านเกลียดชังศัตรูของท่านแต่เราบอกความจริงกับท่านว่าจงรักศัตรูของท่านจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงท่าน เพื่อว่าท่านจะเป็นพระบุตรของพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ฟังดีๆนะครับเพราะพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ส่องสว่างแก่คนดีและ คนชั่วเหมือนกัน พระองค์ให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคน อธรรม เหมือนกัน พระเยซูยังบอกต่อไปในยอห์นบทที่เก้าข้อที่สามบอกว่าไม่ใช่เวลาพระเยซูรักษาคนที่ตาบอดใช่ไหมพระเยซูบอกว่าไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาปแต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อพระราชกิจของพระเจ้า ปรากฏในตัวของเขา ไม่ใช่เขาไม่ได้ตาบอดเพราะว่ามีความบาปอยู่ในชีวิตไม่ใช่เพราะพ่อแม่เขาทำบาปแต่เพราะพระเจ้าจะใช้ความเจ็บปวดในชีวิตของคุณและผมเนี่ยแหละเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า โรมบทที่ห้าข้อที่สามถึงห้านี่คือควรจะเป็นคำอธิษฐานของเราเลย ในความทุกข์ยากลำบากทั้งหมดโยบคงจะอธิษฐานด้วยคำอธิษฐานนี้แหละครับ ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเรา เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนและความทรหดอดทนนั้นทำให้เกิดทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้การที่เป็นเช่นนั้นก็ทำให้มีความหวังและความหวังก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ทรงประทานแก่เราแล้ว พี่น้องครับ ไม่ใช่ความเจ็บปวดทั้งหมดในชีวิตของคุณเกิดจากพระเจ้าหรือเกิดจากมารซาตานนะเอาจริงๆคุณเดินไปเตะขาโต๊ะ เพราะความผิดใครครับพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าทำไมพระองค์ถึงให้คนสร้างโต๊ะขาโต๊ะใหญ่ครับคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ อุ้ยมารซาตานมันทดสอบมันทดลองไม่ใช่ คุณเดินไปเตะขาโต๊ะเพราะอะไรเพราะคุณซุ่มซ่ามเอง คุณจะไปโทษใคร ผมไม่รู้ว่าความผิดความเจ็บปวดในชีวิตมันมีหลายเหตุผลมากจริงๆแต่สิ่งที่คุณต้องทำ คือคุณต้องยึดถือในความดีของพระเจ้าตลอดชีวิตคุณคุณต้องยังมั่นใจว่าในความเจ็บปวดทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดด้วยเหตุผลใดพระเจ้า จะทำให้เกิดออกมาเป็นผลดีกับผู้ที่รักพระองค์และถูกเรียกตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรเราและทุกครั้งครั้งต่อไปเมื่อคุณเจอกับความพังของชีวิตความเจ็บปวดชีวิต ขอให้คุณมั่นใจ ขอให้คุณย้อนกลับไปในสิ่งที่โยบทำและพระเยซูพูดให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายก็เจอกับความเจ็บปวดไม่แน่นอนจริงๆ ข้าพระองค์ทั้งหลายก็อยู่ในสถานการณ์โควิดที่มันมีแต่ความกดดันมีแต่ความโหดร้ายความสูญเสียพระองค์เจ้าข้า ขอที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังจะยึดพระองค์ ไม่ใช่ยึดอยู่ในหลักการไม่ใช่ยึดอยู่ในหลักธรรมแต่ยึดอยู่ในตัวของบุคคล พระเจ้าผู้ทรงดีกับข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงรักข้าพระองค์แม้กระทั่งทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายไถ่บาปแทนข้าพระองค์บนไม้กางเขน แล้วในทั้งหมดทั้งมวลนี้ข้าพระองค์ยังจะมั่นใจในตัวของพระองค์ได้จริงๆข้าพระองค์อธิษฐานขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์สร้างความมั่นใจนี้ให้เกิดขึ้นในตัวข้าพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากแบ่งปันให้กับคนทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรให้กับคนต่อๆไปนะฮะยังไงก็ตามนะครับฝากติดตามทุกรายการของ cgntv นะครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ใครอยากคอมเมนต์ใครอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆส่งมาให้เราเลยนะครับใครอยากมีความคิดเห็นอะไรส่งมาให้เราเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ